มาแล้ว
ที่ด้านนะครับด้านหน้าด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องเก็บอุปกรณ์นะครับหลังจากที่ทาง แต่ละขบวนนะครับเดินออกไปแล้วนะครับ เสียงปรบมือให้กับทางระเบียบวาทะศิลป์นะครับวันนี้มาสร้างสีสัน
เขามาตั้งรออยู่นี่แหละ
นะครับทุกปีนะครับของสาวน้อย
ทักบ้านเขียว มาหน่อย เอ่อพี่พี่ทักพี่ทัก TikTok บาสมาเลยก็ได้ครับผมเดี๋ยวบาสออกไปตอบนะครับผม ตอนนี้มัน มันไลฟ์อยู่นะครับผมก็เลย
แล้วก็จะมี
คือเฮ็ดแนวนั้นเนาะ
จากกสมนะครับ ที่จะมาร่วมแดนโชว์ในวันนี้
ทัก TikTok บาสมาก็ได้ครับผม
เสียงปรบมือให้กับ
เจ็ดสี่วาย จุด
นะครับสีน้ำเงินก็จะเป็นทาง
อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์เหรอครับด้วยไง ระเบียบมาหมดไหมครับไม่หมดครับผมเป็นแค่สมาชิกบางส่วน
เป็น นักกีฬาของเขตหนึ่งนะครับสีน้ำเงินนะครับ
เสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการเต้น เต้นเปิดงานนะครับผมเดี๋ยวไปถ่ายให้
ของระเบียบวาทะศิลป์สวยมากนะครับ สีชมพูก็จะเป็นในส่วนของ เขตสองนะครับที่จะมาร่วมเล่นกีฬาพื้นบ้านในวันนี้
ถ้าหมดคงไม่พอสนาม มาแล้วนะครับผม
นะครับต้องขอบคุณ
บ่นแล้วบ่นแล้วนะครับ
เรียนเชิญนะครับ
พ่อเตะบอลซอยแน่
อะไร
เตะบอลซอยแน่
ไม่มีรองเท้า
นะครับ
เขาไม่มีข้อเตะหรอแม่
นะครับหลังจากนั้นแล้ว
เนี่ยมีผมมีสองคนเนี่ย
พ่อเปียไง
ใช่ไหม แล้วมาวันท่าน
อัพหยอง
หยองอัพหยองยังบินไม่บินไม่ถึงยังไม่มาอยู่นู่นอยู่เลย
นะครับชุดแรก
แล้วทำไมในใบรายชื่อคือหลายคนแท้
เอาอัพ
จะเป็นชุด
เอ้ยหยองบอกว่าไปบ้านตำรวจไม่ใช่หรอ
นะครับการแสดงของ
ไปเอาเสื้อมาเอาเสื้อ
เรียกว่า
มาเอาเสื้อแข่งบอล
เดี๋ยวรอให้
สองคนตีเตะสองคนนะ
เออ
ความ
แข่งมาเลยแข่งคู่เลยมาเลย
เตรียมความพร้อมนิดนึง
แข่งบ่ายกูหรอ
เดี๋ยวเราจะได้
แข่งกี่โมง
นักดนตรีฮะเด เออนักดนตรีต้องเยอะ
ท่านที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้
บาสไปถ่ายเต้นเปิดสนาม
ตอนนี้ ทางชุดการแสดง
ให้ดูหน่อยได้ครับผม
เออว่ะ
ระเบียบวาทะศิลป์กำลังจะพร้อมที่จะทำการแสดง
แป๊บหนึ่งแม่
ซื้อนักดนตรีเยอะอยู่นะ
แล้ว นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
บอใส่มาอย่างสั่น
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์ครับชุดแรกครับ
ฝนไม่ตกดีจัง มาแล้วนะครับผม
สวยมากครับ
แล่นไปอย่าง สูเต้นอยู่ใส่
อ่าไปอยู่ไกลๆเดี๋ยวก็จะขยับเข้ามานะครับอ่าไม่ต้องงงว่ามันอยู่ไกลนะเดี๋ยวมันก็จะขยับมาที่กองในการอยู่นะครับ
ร้อนนะครับ แป๊บหนึ่งหาที่หลบก่อน
ไม่ต้องไกลท่านประธานมากนะเดี๋ยวช่วงแสดงก็ขยับขึ้นมาหน้าเวทีได้เลยนะครับหน้าตรงอ่าตรงกองในการ
กำลังจะเต้นเปิดแล้วนะครับขยับขยับ
นะครับ นึกว่าจะ เป็นจุดปล่อยตัวแล้วก็ขยับเข้ามานะครับ อ่าเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับจะได้ดูนะครับชัดเจนนะครับ ชุดการแสดงพร้อมหรือยังครับ
จังหวัดไหนคะโรงเรียนอะไรคะ ขอนแก่นครับผมระเบียบระเบียบครับ
อ๋อยังครับ ชุดการแสดงพร้อมแต่ดนตรียังไม่พร้อม
ไปข้างหน้าไม่ได้นะครับผมคนเยอะ
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
เดี๋ยวถ่ายด้านข้างก็แล้วกัน
นะครับเดี๋ยว ทาง อ่า เครื่องเสียงรอเทสเสียง
เอามันคือใส่เกือบสตาร์ทนอนอยู่ห้องอยู่
ชุดต่อไป
ไปปลุกไปปลุกมันเดี๋ยวให้บีปลุกให้
บสมนะครับ
เออเดี๋ยวไปเตะช่วย
จะเตรียมตัวเลยนะครับ ทีมชุดการแสดงสองชุดในวันนี้ครับ
เตะกี่โมง
ไปใส่รองเท้ามาตีบอล เตะบ่เป็น หนูเตะเป็นแต่อยากเตะอะไปล้างหน้าก่อนได้ไหม อยากเตะ ไปไหนนั่น เรามีรองเท้าสตาร์ทดี
นักบอลขาดเหรอขาดครับผมอัพกับเต้าก็ยังไม่มาเลยนะครับผม คนก็เลยไม่ครบ
ช่วง
เอาแม่อย่างนี้คือมีข้างหลัง ลงเอง <laughs> น่าจะได้ลงกับเขาอยู่นะครับ แต่ปัญหาคือรองเท้าสตาร์ทไม่มีนะครับผม ไปหายืมใครได้เนาะทีนี้
ช่วง
ค่ะช่วง
ช่วงรอนะช่วงรอนะ
ค่ะช่วงรอชุดการแสดงในการเตรียมความพร้อมนะคะขออนุญาตแนะนำนะคะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
นักเรียนค่ะ
ได้รู้จักกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
จะมาร์กมาบอสเจ้ามาร์กมาครับผมถือป้ายอ่าธงกีฬา
บ้านหนองปิงนะคะท่าน ผอ.จุลดิษฐ์อุ่นหนองกรุงค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้อำนวยการวชิรวิทย์สุราสานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาดนาเพียงค่ะขอบคุณนะคะที่ท่านให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดด้วยค่ะ
แต่ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้ว เกือบแตะโอ้ยว่าบาป
ของดีดู
ต้นตาลมาบอมาครับผม
อ่ะเช็คความพร้อมก่อนครับขอเสียงชุดการแสดงหน่อยครับพร้อมไหมครับ
แต่ตอนนี้น่าจะกลับแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้พร้อมมากครับพร้อมมากรอแต่สัญญาณเสียงมาเท่านั้นนะ
จับเจ้ามาร์คเตะบอลด้วยโอ้นางจะ
รอแต่ดนตรี นะครับ
สู้หรือเปล่า ไปชวนพระเอกกุ้งสิบาท ไม่รู้ว่าแกอยู่ห้องหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่นกโทรหาแกอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อตัวให้กรรมการดูไปหนึ่งแมตช์ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีแบบนั้นหรือเปล่า
ครับก็ ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะก่อนที่จะ อ่า <laughs> เพราะว่ารอรอรอเพลงอยู่นะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะ
งานอะไรครับกีฬาเทศบาลครับ
ก็ ตรวจสอบดนตรีอยู่ฮะยังยังยัง ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้รอแป๊บนึง นะครับ
เอานางเอกบีเตะนะ <laughs>
ครับก็แจ้งไปยังนะครับในส่วนของหน่วยงานที่นะครับเข้าร่วม งานในวันนี้นะครับหลังจาก ทำการแสดงนะครับสองชุดแล้วนะครับเราจะมีการมอบนะครับเงินสนับสนุน
ตาบาสเป็นพระเอกหรือเป็นแดนครับเป็นแดนครับ
นะครับ ในส่วนของการเข้าร่วมในวันนี้นะครับทุกกิจกรรมนะครับรอแป๊บหนึ่งนะให้ทาง ชุดการแสดงนะครับได้แสดงเสร็จก่อนนะครับแล้วก็จะมอบไปพร้อมๆกันครั้งเดียวนะครับ ในส่วนของนักกีฬานะครับแต่ละหมู่บ้าน
เจมเตะบอลเจมนอนอยู่ห้องยังไม่ตื่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้บุษกรกลับไปแล้วน่าจะบุษกรน่าจะปลุก
ก็ ได้เลยนะครับ โอเคนะครับโอเคแล้วครับตอนนี้ดนตรีพร้อมแล้วครับเอา เอาปรบมือเลยครับปรบมือหน่อยมาแล้วครับมาแล้ว
อยู่ตรงนั้นแดนเซอร์ระเบียบใช่ไหมใช่ครับผม ไกลจากบ้านพักบอจ้ากิโลเดียวครับผม ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับผม เอาเป็นแนโยก กีฬาสีเหรอกีฬาเทศบาลครับผม บาสไม่ได้ไปเดินขบวนกับเขาเหรอครับ อ่าสวัสดีแม่เปรมนะครับบาสขับรถน้ำมาส่งเขาครับแม่ ไกลจากบ้านพัก ปะพี่ไม่ไกลครับกิโลเดียว เพลงอะไรครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ส่วนตัวเลยครับสุดยอดครับผม